คือดิฉันบอกว่าทุกอย่างเนี่ยนะคะมันกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะคะมันเกิดจากมันถึงที่สุดแล้ว มันถึงที่สุดแล้วมันถึงเวลาของมันแล้ว นะท่านนายกทักษิณไม่ได้กลับมาแล้วบอกว่าจัดการไอ้คนนั้นจัดการไอ้คนนี้เขาปล่อยให้มึงพูดค่ะ
Groups that we're dealing with now.
เพราะดิฉันเคยพูดเสมอนะคะบอกว่ามึงมีแต่บอกว่าจะแฉทักษิณนู่นเนี่ยล่าสุดก็เอาคลิปเสดงเสแดงมาเปิด นี่คืออยากให้ประเทศไปถึงไหนวันนี้เรากำลังจะมีรัฐบาล ประเทศกำลังจะทำให้ประชาชนมีกินมีใช้จะกระตุ้นเศรษฐกิจมึงยังไปเอาคลิปไอ้นั่นยังมาพูดถึงเสแดงยังมาอะไรต่ออะไรกูโคตรรำคาญนะ ปรองดองกันค่ะ ใครไม่ดีก็เขี่ยออกถือเป็นการคัดกรองคน สถานการณ์เนี่ยนะมันจะสร้างวีรบุรุษในขณะเดียวกันสถานการณ์มันก็จะช่วยเราคัดกรองคนคนที่ไม่ใช่นะคะมันก็จะออกไป คนที่เคยเป็นเหลือบเกาะอยู่กับพรรคเพื่อไทยมานานแล้วก็ทำเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ยวันนี้เห็นไหมคะว่าถ้าเขามีเขามีเขาไปที่ไหนมันพังที่นั่นจริงๆไปกันไม่กี่วันพรรคพลังประชารัฐแตกไปถึงเสี่ยง แล้วคุณออกจากพรรคใหญ่ๆเนี่ย เป็นเพราะคุณทำตัวเองอะ แล้วออกไปแทนที่จะไปออกไปอยู่พรรคที่มันดีกว่าซึ่งมันไม่มีไง ก็ช่วยไม่ได้นะคะอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดิฉันบอกว่ามันถึงคราวถึงเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันเห็นบรรยากาศนะคะของ Dinner Talk นะที่พารากอนเนี่ย บอกได้เลยค่ะว่าหอมกลิ่นความเจริญ เห็นบรรยากาศของกลุ่มทุนนักธุรกิจนะฮะหรือแม้กระทั่งสื่อ นะแล้วก็คนเป็นบุคคลสำคัญสำคัญของประเทศเนี่ยไปรวมกันอยู่ในที่เดียวกันเนี่ย ถ้าเอามันสมองของแต่ละคนมาช่วยกันพัฒนาประเทศประเทศมันจะไปขนาดไหน วันนี้ขอพูดตรงนี้ค่ะวันนี้ไม่คิดจะด่าใครนะคะแต่จริงๆนี่แหละ นะคะสุดยอดค่ะดิฉันบอกว่าตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะใครบางคนเนี่ยเพิ่งมาเห็นหลังๆแต่ว่าหลังปีสี่เก้าดิฉันจัดวิทยุนะ เป็นคนที่ จัดรายการวิทยุอยู่ที่สถานีวิทยุเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีคนเห็นหน้าไม่ค่อยมีคนรู้จัก ไม่ใช่เพิ่งเกิดค่ะไอ้พวกที่มันบอกว่า มึงมึงมึงแดงขนาดไหนมึงแดงก่อนกูแดงกว่านู่นนี่นั่นไปไกลๆค่ะ นะฮะในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยดิฉันเนี่ยนั่งจัดวิทยุอยู่อีพวกนี้เนี่ยนะไม่รู้เป็นวุ้นอยู่ไหน วันดีคืนดีก็หิ้วโน้ตบุ๊กมานั่งจัดรายการเนี่ยก็เลยอยากถามว่าตกลงเนี่ยใครแดงก่อน ไม่ต้องมาพูดละค่ะ ใครจะแดงก่อนแดงกว่าไม่สำคัญวันนี้มึงยังแดงอยู่หรือเปล่า นั่นน่ะสำคัญค่ะ ดิฉันเป็นคนอย่างนี้ไม่ไม่เคยอวดตัวเองไม่เคยจะแบบว่าวิ่งไปหาแสงหรืออะไรเราอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นะจนในที่สุดเนี่ยก็มีคนมาฟังจนในที่สุดก็มีคนมาเป็นแฟนคลับจนในที่สุดก็มีคนมาช่วยซื้อสินค้าอะไรเราก็อยู่ได้ นะคะคำว่าแดงหาแดกไม่ต้องมาใช้กับดิฉันค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปหาแดกกับคนอื่น อยู่ได้เพราะว่าเรามีอาชีพทำ นะคะเราหาแดกเองค่ะเราไม่ต้องจำเป็นที่ต้องไปนั่งไถเงินคนนั้นคนนี้ไม่จำเป็นต้องไปขายตัวขายจิตวิญญาณให้ใคร แล้วจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะคะสิบกว่าปีเนี่ยสิบเจ็ดปีของนายกทักษิณเนี่ยก็คือระยะเวลาที่ท่านนายกทักษิณถูกรัฐประหารมาจนกระทั่งได้กลับบ้านนั่นคือระยะเวลาในการต่อสู้ของดิฉันเช่นเดียวกัน วันนี้ต้องขอเคลมนิดนึงค่ะแต่ไม่ได้ทวงอะไรค่ะแต่ต้องการจะบอกให้รู้สำหรับคนที่เคยมาชี้หน้าว่ามึงแดงมึงแดงตั้งแต่เมื่อไหร่มึงเป็นใครมึงจะสู้กูได้เหรอกูนู่นนี่นั่น จะบอกเลยนะคะว่าทุกสนามละค่ะดิฉันก็อยู่ในนั้นแม้กระทั่งสนามสุดท้ายที่อักษะ เออ นะคะบอกให้รู้อย่างนี้นะคะเผื่อมึงไม่รู้แล้วก็เที่ยวมาถามเที่ยวมาอะไรนะคะแดงกว่าแล้วไงถ้าในเมื่อแดงแดงบ้างไม่แดงบ้างเดี๋ยวไปแดกส้มเดี๋ยวไปแดกนู่นแดกนี่นะคะในขณะที่ตัวดิฉันเองก็อยู่ของดิฉันตรงนี้แหละ จนกระทั่งวันนี้นะคะท่านนายกทักษิณได้กลับมาอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกเราเคยพูดแล้วค่ะ แล้วคนที่พูดบอกว่าทักษิณเนี่ยนะคะทิ้งไพ่ใบสุดท้ายบอกได้เลยค่ะนะไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าครั้งนี้เป็นไพ่ใบสุดท้ายนั่นหมายถึงว่าเขาจงใจ เพราะไม่ต้องการให้ใครมาบอกว่าตระกูลชินวัตรสืบผูกขาดสืบทอดอำนาจ ถ้าอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะอยู่ครบสี่ปีอาจจะเป็นคนอื่นขึ้นมาเป็นนายกก็ได้หรือถ้าอุ๊งอิ๊งอยู่อีกครั้งหนึ่งก็คือสองสมัย นั่นก็คือจะมาว่าสืบทอดไม่ได้เพราะว่าประชาชนเลือกมา แล้ววันนี้ที่มาบอกเนี่ยนะคะบอกว่ามึงได้เป็นนายกเพราะพ่อมึง แล้วทักษิณเขามีส่วนไปโหวตเหรอคะในสภาเขาเข้าสภาที่ไหนคะ อุ๊งอิ๊งเขาได้เป็นนายกนะคะมันเกิดจากการโหวตของสสในสภา แล้วได้เสียงท่วมท้นด้วยค่ะนะไม่ใช่กระท่อนกระแท่นนะไม่ใช่ปริ่มน้ำจะหายใจไม่ไม่ค่อยออกอ่ะ นี่คือเขาได้มาจากการเลือก นะคะแล้วสสในสภามาจากใครไม่ได้มีใครจิ้มมาค่ะทุกคนได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชนทั้งหมด นะฮะคนเลือกน้อยนะฮะ ก็ได้เก้าอี้น้อยคนเลือกมากก็ได้เก้าอี้มากก็แค่นั้นเอง ที่มานั่งพูดนะฮะบอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นเป็นนายกพ่อพ่อให้ คือพ่อจะไปให้อะไรได้คะ พ่อเป็นอะไรวันเนี้ย วันที่อุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะได้รับการโหวตอะไรเนี่ยทักษิณยังไม่ได้อะไรเลย แม้แต่แต่งชุดขาวแม่งก็เอามาเป็นประเด็นคือคนพวกนี้ที่ฉันบอกได้เลยนะคะบ้านเมืองไม่เจริญก็เพราะมึง มึงอยากจะให้บ้านเมืองเป็นอย่างใจมึงเนี่ยนะคะดิฉันก็บอกว่ามึงก็ลงเลือกตั้งเลยแล้วก็ให้ประชาชนเขาเลือกดูเขาจะเลือกมึงไหม แล้วสุดท้ายเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระใดๆ นะคะ มันเป็นด้วยตัวเอง กรณีของเศรษฐาเนี่ยนะคะที่ถูกปลดไปเนี่ยก็จากคนแค่สี่สิบคน ส่วนกรณีของอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะได้ขึ้นมาเนี่ยนะมันก็ได้ขึ้นมาจากการโหวตของพรรคการเมือง และดิฉันถามหน่อยค่ะว่าทักษิณเขาไปทำให้ลูกเขาได้เป็นนายกตรงไหน ตลกค่ะอย่ามาใช้วาทกรรมหรืออย่ามาใช้วิธีการแบบเสี้ยม ส่อเสียดนู่นนี่นั่นนะคะ ประเทศมันควรจะไปถึงไหนแล้วนะคะใครทำไม่ดีก็ว่าไป หรือถ้ารัฐบาลเนี่ยเขาบริหารแล้วมันไม่อะไรคุณสามารถพูดได้ นะแต่ไม่ใช่มาแซะในเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมไม่ใช่มาแซะว่าเป็นลูกแง่ไม่ใช่มาบอกว่าลูกโตแล้วไม่นู่นไม่นี่นะคะบางคนก็บอกว่าปล่อยให้ลูกเถอะลูกโตแล้วนะคะจะมานั่งนู่นนี่นั่นเขาเป็นพ่อลูกกันไม่เห็นแปลกเลยค่ะ การที่คุณ การที่ ท่านนายกทักษิณเนี่ยนะคะเขาจะไปแสดงความดีอกดีใจกับลูกเขาหรือไปปรากฏตัวกับกับลูกเขาไม่เห็นแปลกเลย นะเขาจะพูดอะไรถึงลูกเขาก็ไม่แปลกค่ะเพราะก็เป็นพ่อลูกกันส่วนมึงอะไม่รู้เป็นใครนะก็ไม่รู้จะเสือกทำไม ค่ะแล้วชนะโดยไม่ต้องทำอะไรค่ะ คือดิฉันบอกว่าทุกอย่างเนี่ยนะคะมันกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะคะมันเกิดจากมันถึงที่สุดแล้ว มันถึงที่สุดแล้วมันถึงเวลาของมันแล้ว นะท่านนายกทักษิณไม่ได้กลับมาแล้วบอกว่าจัดการไอ้คนนั้นจัดการไอ้คนนี้เขาปล่อยให้มึงพูดค่ะ เพราะดิฉันเคยพูดเสมอนะคะบอกว่ามึงมีแต่บอกว่าจะแฉทักษิณนู่นเนี่ยล่าสุดก็เอาคลิปเสดงเสแดงมาเปิด นี่คืออยากให้ประเทศไปถึงไหนวันนี้เรากำลังจะมีรัฐบาล ประเทศกำลังจะทำให้ประชาชนมีกินมีใช้จะกระตุ้นเศรษฐกิจมึงยังไปเอาคลิปไอ้นั่นยังมาพูดถึงเสแดงยังมาอะไรต่ออะไรกูโคตรรำคาญนะ นะอ่ะวันนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะฝากขอบคุณสำหรับคนที่สั่งชาสุภลักษณ์เข้ามา ชาสุภลักษณ์ตอนนี้นะใครสั่งเข้ามานะคะของจะส่งได้ประมาณวันเสาร์แล้วหลังจากวันเสาร์เนี่ยถ้าใครสั่งเนี่ยก็จะต้องรออีกสองวันคือของส่งเยอะมากขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใครที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะหรือมีอาการท้องผูก แล้วก็มีอาการอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อมีกรดมีแก๊สในกระเพาะเยอะนะคะอยากจะเรอก็เรอไม่ออกอยากจะผายลมนะคะมันก็ไม่ยอมหลุด แล้วกินอาหารเข้าไปเนี่ยนะคะก็มีความรู้สึกเลี่ยนนะคะแสบร้อนขึ้นมาที่ทรวงอกเนี่ย นะอาการอาหารไม่ย่อยมันเกิดจากการที่นะคะเรากินอาหารลงไปแล้วเอออาการกรดไหลย้อนเกิดจากการที่อาหารไม่ย่อยกินอาหารลงไปแล้วมันไม่ย่อยมันไม่ไปไหนนะฮะมันก็ไหลย้อนขึ้นมาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจชาตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวโทรเข้ามา ส่วนสมุนไพร เอ็น ดี พรุ่งนี้ก็จะจัดส่งให้ค่ะตัวสมุนไพร เอ็น ดี สำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจเบาหวานความดันไขมันสูงนะคะใครที่มีอาการเหล่านี้กิน เอ็น ดี ได้ค่ะ ดิฉันกินมาเนี่ยบอกเลยค่ะว่ากินเองขายเองนักเลงพอถ้าของไม่ดีไม่กล้าเอามาขายค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมันจะด่าเอา มันต้องแน่นอนมันต้องดีถึงเอามาขาย จดเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า สาม ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า สาม ค่ะ ฝากเอาไว้ด้วยค่ะ ถึงมั่นใจนะคะว่าใครที่มาด่าว่าแดงหาแดกบอกได้เลยค่ะว่าใช่หาแดกจริงนะแต่หาแดกเองค่ะไม่ได้ไปขอคนอื่นแดกค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ